ด
มาแล้ว
อื
ท่านไปใส่
ม
ว่าหันแม่บีเต้นเมลอนพร้อม
<laughs> ฮะ อยู่เสีย
อ้าหนาอีเบียไหม
โอ้ยมันเป็นหนาหลังของกับพ่อผิวกับบ้าน
เดี๋ยวนั่นเป็นยังซี่ ที่เป็นวงเป็น
มือบ่หอด เมื่อบ่หอดข้างหลัง
แม่นมันหลายน้ำฟิล์ม อีหลีเฮาบ่ใส่เลยอยู่ใส่แล้วเนี่ย
แต่ว่าถ้าไม่ใส่ตัวเองก็อย่าทำตกนะ เนี่ย อวยพรอีกแหละ
เฮ้ย
แม่นเฮาบ่ใส่เลยเฮาเอาทิ้งเลยแต่ก่อนเฮาใส่อยู่
ว่าจะซื้อไปแล้วก็ไม่ได้ใส่
ติดแยกเล่นมันมาจาก
ถอดเกือบก็ไม่ได้ใส่
โอ้ยโอ้ยเอาไปเลยบ่
ได้ล่ะ นี่บ่
แบบยางใส่แก้วเลยแบบนี้ หาลีประสันกาใส่อันนี้ต้องเผา
เอามือคือสั่นแบบนี้
ร้านกระบอกเป็นขี้กากได้หรอ
อันนี้กำลังเกียมตัวไป
ลำไหว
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 ใส่ลำยังไงลำไปบ้างนี่
อ่ะโอ้ยบ่ว่างบ่ว่างเลย
อ่า นางเอกหน่อย
หนาวค่ะ หนาว
ปีใหม่ไกลแฟนสุดยอดอีหลี
ค่ะ
มีไปแฟน
อันนี้ขออนุญาตบ่ตอบ
เบอร์บู เรื่องส่วนตัวขออนุญาตไม่ตอบสวัสดีครับพี่นนท์ครับ
ขออนุญาตไม่ตอบถ้าอยากรู้อะไรไปส่องได้เลยนะคะในเฟซ ช่องทางการติดต่อส่องเลยค่ะส่อง
ส่องนี้ใช่ไหมแม่
ส่องดูได้เลย
แม่ส่องสิ
<laughs>
โอ้ยว่าอยู่ ว่าสิสั่งอัน
เอา
ครับลำโพงอัน
บลูทูธ
คาราโอเกะ
โอ้ของอาจารย์สร้างบ่
บ้านเสียนนท์เลยวะ
ได้ครับ
ไปไหน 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 เอ้าคือเห็นรถพี่ว่าจอดอยู่นั่นอยู่
หมายถึงเขาย่างกินบ่คือเอาไปฝากเพิ่นเพิ่นจังได๋ โอ้ป้าไปหาพ่อพี่เอ็ดดี้ก็ได้ ไป อยู่หม่องใดล่ะคือเพิ่นเลี้ยวไป แม่พี่ ทีนี้ไปก่อน ที่ไปพาไปเอกไปนี่ก่อน
คิดว่ารูปนั้นแหม่พอนุ่น ยืนก็จะรูปนั้นไหมก็น่ะ รูปนั้นแหม่รูปนั้นแหม่
รูปเลย
รูปพ่อนนท์กับอุ๋งอิงแหม่
เออเปลี่ยนที่เปลี่ยนปกไหม เออให้งามๆนะพี่แม่จะเปลี่ยนปกไหม
อันนี้ดิ
พ่อนนท์โตขึ้นหรือเปล่านะ
อิงเล็กลงหรือเปล่า
<laughs>
มีสองอย่างระหว่างพอนนโตขึ้นกับอุ๋งอิงเล็กลง
<laughs> ครบรอบ ครบรอบแล้ว
หนาวบ่แม่นหนาวนี่หนาวที่สามแล้วบ่จ้ะ
หนาวแรกๆพูดได้เนาะหนาวที่สอง
วันนี้อุ่นขึ้นนะ
เอาที่สองบ่
หนาวแรกที่ไทยน่ะ ที่ไทยพอนนกับอุ๋งอิง
มาปีแรกเลยแมันบ่
แม่นหนาวแรกเลยจ้ะ แล้วมันกลายหนาวมาแล้วรอบ
จะมาจกหาอย่างบุ
หนาวที่สามแล้ว
อืม จะไม่ได้เอารูปนี้หรือเปลี่ยนอ่ะอุ๊ย
ฮะ แต่เออเออเออคือตลอดเออเออเออ
เออ
พ่อลูกไปพูดแล้ว
ไปแล้วไปต่อห้าแป๊ะ
ผู้ติดตามอุ๋งอิง
ไปทางไหนนี่
คนใหม่ ผู้ติดตามอุ๋งอิงคนใหม่
มาทางพี่ อุ่น อืม อุ่นดี ซื้อตัวที่สองแล้วนะ
ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อ มาให้ลูกหา ขอเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้ จุง
โอ้ดูดูดู
จุง
โอ้โหเก้าโอ้อลิส
แอบมอง
โอ้
มาถึงเส้นชัยแล้วก็
จัง
คงเป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก
มาเลยเลยค่ะบ้านโดดค่ะ
ฮีโร่ที่ลูกหา
สถานที่กว้างขวางมาก
เป็นพ่อเป็นหมอเป็น ครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ยามใดท้อ ดี เอ็น เอ พ่อสิโอบกอด ยามใดคิดฮอดสายเลือดนักสู้ สิสูบฉีดในหัวใจลูกเสมอ
ไปรำถวายแล้วนะคะ บ๊ายบาย
เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อส่งต่อมาให้ลูกชายพ่อเป็นคนสร้าง ลูกเป็นคนสู่ จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้มาถึงเส้นชัย
เอาก็มาใส่ชุด
แล้วพ่อบ่อยู่
คุณแซก
ผู้เป็นทุกอย่าง
เป่าได้บ่ล่ะ
หวังแค่ลูกบ่ลำบากฮีโร่ที่ลูกหา
ไปไหนจ๊ะ เอาหนู มาหาใคร มาหาใคร
ยังคนละวงแม่ตี
มาหาใคร
มันยังตกกันแท้นะเนาะ
มาจะใส่อีก
มาให้หยังคนละวงมาแม่นบอก
เอามาสมัครไหมออดิชั่น
เขาบ่รับแล้ว
เอา
มาออละสั้น
มาออละสั้น เออ สวัสดีคุณแม่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสุดงามเลยสุดใหม่อุ้งอิงมันนี่มาลักสุดใหม่อุ้งอิงวาย
ใช่
คือสิมาลักสุดใหม่กัน
เสียใจจ้ะผ่านศพฉันไปก่อน
ว้าย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เพชรรูปหัวใจ
คือสิยากอยู่ดอก ผ่านศพใช้ไปก่อนสัน
ข้ามศพฉันไปก่อนจ้ะถ้าจะเอาชุดอ่ะ
ว่าเป็นตาได้ดอกปอมแปม
อิงอิงมานะ
นั่ง
เห็นเห็นลูก
โอ้ย
อิงมันนี่หอมเสียได้ไหม
โอ้ยสิเนี่ยดัง
อย่าไปทำลูก ไม่เอา
โอเค bye see you next time นะครับ
มีคนมาแก่แก่มือว่าสัตว์ปีมาหันมาเบิ่งมาได้เบิ่งนอนรับ
เอาเรียกใหม่สิพี่อิงได้ไม่ได้ยินเหรอ อิง มาหาใครคะ มาหาใคร มาหาใครลูก มาหาใคร
โอ้ยเพื่อนกินของผมอยู่เนาะบัดนี้
อืม
มีคนเอามาฝากอยู่ในยูโร
เออคือรถต่ำ
บักเซล
เอ้า
โอ้ยพยุทธไปไหน
ไปยุดไปแล้ว
อาจารย์เกินเขาไปเพราะแห้ง
ลูกแท้จ้ะลูกแท้จ้ะ
เข้าไปแม่
หนาคือจ้ะ
เอาอาจารย์เต้าอาจารย์บ้าน
โอแมนอาจารย์เต๋าเออ รับมุกอยู่
มันหอดเฮาเฉยว่าเฮากลับมาลองเพลงตีกลองมัน